สวัสดีเพื่อนๆชาว REALMAN TRADER ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 Day 2 สำหรับ Journal โปรเจกต์ใหม่ของเราเทรดให้เด็กมันดู เมื่อเช้าเนี่ยเข้าไปดูในพอร์ตมานะครับ ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรก็เลยแอบแวะเข้าไปดูในตลาดบนกระดานของ Binance นะครับ BTC ETH เนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ 3% 4%เลยทีเดียวทำให้ BTC เนี่ยขึ้นไปแตะถึง 24,000 US ดอลลาร์ในเช้านี้นะครับ แต่ภาพรวมแล้วเนี่ยแรงผันผวนของตลาดเนี่ยอาจจะยังไม่แรงพอยังเดาทิศทางไม่ได้ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับ เจ้า Realman Bot ของเราเนี่ยก็เลยยังไม่ได้ action อะไรในส่วนนี้นะครับ สำหรับการใช้บอทเนี่ยก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรครับ ก็ปล่อยให้มันทำงานไปเปิดดูแค่ครั้งสองครั้งต่อวันก็พอ ไม่ต้องเสียเวลานั่งเฝ้าหน้าจอ หรือไม่ต้องเสียเวลาที่จะ หาข้อมูลเพื่อมาเทรดเองนะครับ เพราะว่า2-3เดือนมาเนี้ยบอทเรานิ่งจริงๆนะฮะทำกำไรเฉลี่ยขนาดแค่เทรดแค่ 2%ทำกำไรเฉลี่ยตั้ง